ลงมาดิลงมาลงมา ลงลงลง เฮ้ยลงช้าๆนะแป๊ะ ลงช้าๆให้มันไหลลงเอง เฮ้ย เฮ้ย ให้มันไหลลงเองนะช้าๆ มาดิลงมาลงมา อีก โอ้ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เอาละลงมาเลย น้ำมัน power แตกแล้วว่ะเฮ้ย มีน้ำมันรั่ว โอ้โห
มีความวิ่งหนีนะ มีความวิ่งหนี
นะ ทำโซล่าแซงอยู่แล้ว เอาละ
พร้อมจอดมาเหมือนเดิมครับ
ของไหน
ตะโกนเลย
นะไม่หักนะ
ไม่เหลือ มันยก แล้วมันเมื่อกี้มันยก ไอ้พอ มันช้อนเนี่ยมันจะยกขึ้นมันไม่ได้ว่าใต้มันชน
ตะขอมา เบาๆนะมีหัวเหล็กนะ พอก่อน
ฮะ
โยนหัวโยนหัวโยนหัว
ไอโยน
ก้อยไม่เอา
<laughs> เมียบ่นแล้ว
ยังไม่สำนึก
ยังเปิดเพลง
ยังไม่สำนึก
เปิดเพลงไอ้นี่กบเสียงเมียบ่น
นะต้องดึงเบาๆนะถ้ามันนั้นแหวกออกนะเว้ย
น้องช่วยอะไรหน่อย ช่วยดึงหน่อย
น้องจะลงมาด้วยหรือเปล่า
เฮ้ยนะ ดึงเบาๆนะถ้ากลัวมันหงายออกมานะ
ดึงเบาๆนะ
ดูก่อนว่า ดู ดึงเบาๆก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อมันแหงนออกมาถ่ายไว้แป๊บ
เอาเฮ้ยมาช่วยดึงดิ
Go! เอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวเสียวแทน นี่ดู เออ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันแก้ไอ้เนี่ย
กันชน มันตอนนี้ดึงกันชนนะคะ
เดี๋ยวกันร้อยข้างล่างได้ไหมอ่ะ
มันชนข้างหน้าพอดีมันต้องให้ยก
โต้ออกมา
เดี๋ยวนะ
มาทางนี้เลยโต้มาทางนี้
เอาเฮ้ยคนแกโอ๊ต
โอ๊ยเดี๋ยวจะปั๊มถอยหลังน้อยนึง เดี๋ยวแล้วก็ ตูดลองเลย เดี๋ยวออกเสื้อเผา ลองดูตูดขึ้นหลังซ้ายฝา ออกเสื้อเผา
เอาแล้วพี่ทอนใช้วินนะคะ ดึงขึ้นนะคะ
ขึ้น เวทีขึ้น
ช่วงนี้มันไม่ต้านไงขึ้นข้างหน้านะต้านหน่อย
แล้วน้ำมันไม่มีแล้วอ่ะ โคตรหนืดเลย
น้ำตาดีเลยนะ
เนี่ยล้างมาหงเลย
จับนะ
ยิ่งกว่าวันงานแข่ง
เดี๋ยวถอยมาหาเลย
เนี่ยมันไอ้นี่มันกดนี่นะพอมันสูงอะนะ ต้องลากเผา เพลงดึงหลุดไปตั้งเยอะนะ เสียวเลย
โอ้วันนี้พี่น้าแม่ง ยอด
<laughs>
โอ้ยสุดยอดเลย
ให้มาเป็นโคในสนามนู้นไม่เอา
ให้มาตอนแข่งไงไม่เหนื่อยขนาดนี้หรอก
เออ
ใส่เกียร์อะไรไหวอะ ผมบอกแล้วผมใส่เกียร์ไงผมไม่ใส่อยู่แล้ว
ปั่นดิไม่ปั่นแล้ว
โอ้ยปั่นเนี่ยตัวขาดเลยเลยแต่แล้วผมปั่น
หน้ายังก็ไม่ปั่นนะ
ให้ป้อมมาดิ เอาหมดแรงแล้วรถหมดแรงแล้วเรียบร้อย
โอ้เหยียบไม่ขึ้นแล้ว
เรียบร้อย
เนี่ยรถไอ้เนี่ย ต้องทำระบบน้ำมันพวกนี้ให้ดีเวลาขึ้นสูงขึ้นลงอย่างเงี้ยให้น่ากลัว
น้ำมัน เขาบอกกูยันเต็มที่แล้ว
แรง เออแรงจริงนะ
ไม่เคยไม่ผ่านได้เลยอ่ะ
เออ
อะไร
ใช้ได้เลยนะ
ไม่น่า แล้วก็ผิดละ ของผมเนี่ย
แต่ไม่เหนียวต้องปีดไหมล่ะ
ผมไม่นี่แล้วเขาก็ผิดผมว่าโลตับเลย โง่ไง ตาไม่เหนียว โอ้ยเหี้ยทิ้งทางเลยไอ้ลุงนั้นเขาเอานี่มา
ทิ้งเขาเลยล่ะ
ไม่ใช่ทิ้งเราก็ไปฆ่าขึ้นมาแล้วก็มาโลตับ
แล้วก็วิ่งไปหาผมแล้วนะ นี่วินผมพังแล้วนะ
ครับผม
โอ้โห
กาดหน้าเรียบร้อย
โทรมาครับผม
อะไรมั้งหน้า
มากู้รถช่างป้อมด้วย
กาดหน้าดิ เป็นกาดมิเนียมาอยู่อะทีแรกอะ
เนี่ยจมอยู่บ่อหลังลมสันเนี่ย
แลบลิ้นเลยหมายนี่เลย Lightning McQueen Lightning McQueen
ดูรถแกค่ะ
ไลนิ่งแม็กควีนใช่แล้วแหละ
นะ แลบลิ้นออกมาแล้วของทัพเชนชัยอ่ะ
เขามีหมอนไหม
แล้วแลบลิ้นออกมาปั๊บ
เขามีหมอนไหม
ของชนะ
หมอนมีใช่ไหม
รถแลบลิ้นได้
Lightning McQueen
ลงมาใช่ไหม
แลบลิ้นรอกันเลย
ฮะ
แล้วหมอนนี่เราก็สั่งได้ใช่ไหม
รักเซ็งมาก
หมอนมันกี่โลพี่ หมอนมันลูกกี่โลอะ
ไอ้ โอ้แต่ว่า
ไหนนะอ้วน รถอะไรนะ
ไลนิ่งแม็ก
ไลนิ่งแม็กควีนนะ
แลบลิ้นเข้าเส้นชัย
โอ้ยรถดีๆ คุณไปวิ่งให้มันเป็นรถอะไรเนี่ย
พี่การ
ขอบ่นแทนเมียเขาหน่อยเถอะ
เอาเคลียร์ลูกเคลียร์เคลียร์มา
ไลนิ่นแม็กควีน
เฮ้ยมีไม้ใหญ่อยู่
มวยปะห้า
อ๋อไปแล้วเครื่อง F I
เครื่อง3,100นะไส้3,100ลูกไส้75ก้านซิ่งแคมเส้นหนึ่ง
เอาเด้อ
เห็นไรอยู่เมื่อกี้มาแล้ว
แถวนี้เหรอ
อ๋อ
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
พอพิการไลฟ์ปุ๊บวิ่งมาเลยอ่ะ
เอาเหรอ อ๋อชมไป อ๋อพิการไลฟ์สดเหรอ เดี๋ยวไม่ทันการไลฟ์สดแม่ง
ดูไลฟ์
อ๋อ แรงเลยขาดแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะ ดู ช่อง ไทยด้วย
ไทยช่องนะครับติดตามยังมีสองช่องนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นนี่จะใกล้ตัวหน่อยเพราะว่าเขาอยู่ข้างหลังกลาง
ก็เหมือน106เดิมๆไม่มีเต้นอ่ะ
สภาพรอบรถนะคะ สภาพรอบรถ
แอร์หลังหน้าไฟฟ้า
ล้อ
เอาที่ไม่ทำนี้ก็ได้
มาแก๊งพี่วัดอีกแล้ว เป็นเต้น ผมบอกพี่วัด ถ้าเกิดมันเปลี่ยนเหมือนกันแก๊งเราก็เต้นหมดเลย
นี่ ลุงจะถอดแขนลุงจะไปตั้งต่อแล้ว
ซ้อมไม่แข่งแล้วครับช่าง
ฮะ
ซ้อมเพื่อแข่งนะครับ
ซ้อมให้ไปเล่นกันเฉยๆครับ
มาเล่น
พ่อน้ำ น้ำก่อนก่อนออก
นี่มันดินปั้นลูกดินไอ้นี้ได้เลยเนี่ย
ป้ายทะเบียนอยู่ไหนนะ
นี่
ยังอยู่นะ
เบื่อไอ้หายไอ้ตุ้มเนี่ย
คิดดูเลยมันทำเต้นมาเต้นตามไม่ทัน
เฮ้ยมันอีเขียวมันเปลี่ยนเป็นเมื่อไหร่วะ
ใส่เต้นแล้ว
ล่ะโอ้โห
อะไรมันรั่ว เชื่อมดอกจอกไปเลย
คุณเชื่อมท่าไหนคุณเนี่ยผมวิจารณ์ผมยังไม่รู้เลย
ไม่ใช่ไอ้นั่นน้ำเยอะเกิน ใส่ไว้ล้นใส่เกลือ อ๋อเขาเติมน้ำผสมกับน้ำมันเพราะมันจะได้หล่อลื่นดี
เขาเรียกว่ากินเยอะ
กินเยอะเกินนะ
กระอัก
ถ้าเป็นคนก็ฝันเปียก น้ำเยอะจัง
น้ำเยอะน้ำเยอะ ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
นี่
เอาเนื้อป๊อบเขียวยังไม่ล้างเลยยังไม่ล้างเลยพี่ไม่เป็นปี
ประมาณว่าลุยแล้วก็จอด
ฮะ
ลุยจอด
ล้างบ้าง
สวัสดีครับโจดีพี่
สวัสดีค่ะ
แล้วไม่จ่าย
ทุเรียนกันเดินหมูลูกต้องเท่ากันนะ
ยังไงพี่นะ
พังตั้งแต่ชะอำนะคะ พังตั้งแต่ชะอำ
โอ๊ตอนุมัติซื้อเสื้อเผาแล้วเว้ย
ไหนใครบอก
อันนี้เมียผม เปิดร้านส้มตำ ไวๆนี้
เกือบแล้วเกือบแล้วสรุปว่าวันจันทร์หรือวันอะไรเนี่ย เอาไอ้เนี่ย
มันจะเหนื่อย
จากที่วิ่งไปเมื่อกี้นะคะ ก็ มีอาการ
วันอังคารนี้
น้ำย้อยน้ำย้อยน้ำหยดน้ำย้อยไม่รู้ ยังไงก็ไม่รู้
อ๋อปกติใช้ ขายที่ได้อยู่แล้ว
ได้น้ำมันมัน
ได้ชื่ออะไร
ข้างหลังหมดไปเบรกหน้าอยู่แต่เบรกมันจะลึกกว่าเดิม ดู แต่เบรกลึกกว่าเดิม
เป็นไงอาการเป็นยังไงนะคะ
มันอาจจะอยู่กับท้ายรถบรรทุก
เฮ้ย ช่างมันเป็นไงคะ
มันเป็นยังไงเพชรแป๊บมันแตก
คุณทำมาเพื่อให้มันแตกใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณสร้างสถานการณ์ใช่ไหมคะคุณเขียว
ใช่ใช่
คุณยอมรับมาสิ
ก็ไปทำเต็ดมารู้สึกว่าเต็ดก็จะวิ่งไม่ทันเครื่องด้วย เครื่องไปก่อนเต็ด
อาการนี้มันเป็นเพราะ
เต็ดตามไม่ทัน
เดี๋ยวมันมาใช่ไหมแต่ว่า
เดี๋ยวมันมา
โอเค มีการเต็ดตามไม่ทันด้วยอ่ะ
ใส่78ไปเลยเต็ดตามไม่ทัน
สวยพอดี
ใส่เลยนะ
ขา78
พัน78
ยืดพอดีเลยแหละ
หล่อเลือกได้ดีกว่า นะ หล่อเลือกได้ดีกว่า